กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมทะเลจะนะ ทุกค่ำคืนครอบครัวจะมารวมกันรอบสำรับอาหาร แต่ละวันมักจะมีข้าวเย็นเหลืออยู่ในหม้อเสมอ ชาวบ้านไม่อยากทิ้ง เพราะเชื่อว่าข้าวทุกเมล็ด คือของมีค่าที่มาจากหยาดเหงื่อของคนทำนา และมีหนูน้อยนางเงือกชื่อนามิ ผู้หลงรักเรื่องเล่าจากโลกมนุษย์ ยายสมศรีผู้เป็นที่เคารพรักของทุกคนในหมู่บ้าน มองดูข้าวที่เหลือแล้วยิ้มอย่างใจดี เธอพูดว่า ของเหลือไม่ใช่ของไร้ค่า หากเรารู้จักคลุกเคล้าให้เข้ากัน มันจะกลายเป็นอาหารที่ทุกคนแบ่งปันได้ เช้าวันรุ่งขึ้น หนูน้อยนามิ รีบว่ายน้ำไปหายายสมศรีที่ชายฝั่ง เธอช่วยยายสมศรีเตรียมวัตถุดิบ นามินำปลาสดใหม่ที่เธอจับได้จากทะเล มาให้ยายสมศรีนำไปคลุกกับข้าวเย็นที่เหลือจากเมื่อคืน จากนั้นยายสมศรีก็เติมน้ำพริกโฮมเมดหอมๆ และสมุนไพรสดจากสวนหลังบ้าน ยายสมศรีใช้สากไม้ใหญ่ตำส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันอย่างเบามือ กลิ่นหอมฟุ้งของข้าวคลุกปลาอบอวลไปทั่วทั้งบ้าน และลอยไปตามลมจนถึงชายหาดทำให้ทุกคนที่ได้กลิ่นต่างพากันสงสัยว่ากลิ่นหอมนี้มาจากไหน หนูน้อยนามิในน้ำก็สูดกลิ่นหอมอย่างมีความสุข หนูน้อยนามิว่ายไปที่ชายหาดเพื่อต้อนรับแขกที่มาเยือนชุมชนจะนะ เธอบอกพวกเขาว่า มาเที่ยวชุมชนจะนะกันเถอะค่ะ จะได้ฟังเรื่องเล่าจากข้าวดอกราย แขกที่มาเยือนได้ลิ้มลองข้าวดอกรายที่ยายสมศรีทำ ต่างพากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือข้าวเหลือที่อร่อยที่สุดเท่าที่เราเคยกินมาเลย นับแต่นั้นมา ข้าวดอกรายจึงกลายเป็นเมนูแห่งความสุขของหมู่บ้าน ทุกคนในชุมชนจะมารวมตัวกันเพื่อกินอาหารจานนี้ด้วยกัน รวมถึงหนูน้อยนามิที่ขึ้นมานั่งกินข้าวบนชายหาดด้วย ข้าวดอกรายสอนให้ทุกคนรู้ว่า ไม่มีของเหลือทิ้ง เพราะทุกอย่างมีคุณค่า และไม่มีใครถูกทิ้งให้นั่งกินข้าวคนเดียว